Audio Jungle.
นายบรรทุนอิ่มสุขศรีวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมโครงการส่งเสริมชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างยั่งยืนโดยมีประธานสภาวัฒนธรรมและคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมระดับอำเภอเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าตามที่สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมดำเนินโครงการชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามนโยบายของรัฐบาลในการสร้างคนดีสังคมดีให้คนในชุมชนปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามทำให้เกิดชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีไทยที่ดีงามด้วยแนวทางการใช้มิติวัฒนธรรมสร้างคนดีสังคมดีให้คุณธรรมนำการพัฒนาสร้างรายได้ดำเนินโครงการชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้คนในชุมชนปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีไทยที่ดีงามต่อยอดในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวนำอัตลักษณ์วิถีชีวิตมาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจดังนั้นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์จึงจัดให้มีการประชุมผู้นำชุมชนและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนดำเนินงานโครงการในการสร้างการรับรู้ความเข้าใจของคนในชุมชนสำหรับพื้นที่ในการดำเนินการในจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยชุมชนต้นแบบวัดโคสาบ้านท่าช้างตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักวัดศรีฐานปิยารามตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าและชุมชนใหม่ในพื้นที่เป้าหมายวัดบึงศรีเทพรัตนารามตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์